เน็กไปเรื่อยแค่เราเลือกให้โดนแค่นั้น เอ้ยไปแล้ว มันจะมันจะเพิ่มไปเรื่อยนะเพื่อนๆมาสิ มา อันนี้คือเน็กไปสุดแล้วนะครับผม ที่เช่าสูงสุดน่าจะประมาณร้อยคูณร้อยห้าสิบนะผมไม่แน่ใจนะคูณร้อยห้าสิบนี่แหละเฮ้ยคูณร้อยห้าสิบ คูณร้อยห้าสิบ ยี่สิบห้าคูณร้อยห้าสิบได้เท่าไหร่วะ สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกันเช่นเดิมนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับเหมือนเดิมเลยวันนี้ผมจะมารีวิวเกมนะครับผมบนเว็บ lsm เก้าสิบเก้า ดอท คอม นะครับเว็บนี้นะครับผมขอแนะนำเพื่อนๆเลยเนาะมีเกมเลือกให้เล่นตั้งมากมายนะครับผมถ้าเพื่อนอยากสนใจอยากลองเข้ามาเล่นเกมบนเว็บนี้นะฮะเดี๋ยวยังไงผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับผม วันนี้ผมจะขอเติมเครดิตไปสักประมาณ สองพัน บาทนะครับผมวันนี้ผมเลือกเล่นเกมสล็อตนะครับผมของค่าย จี ที ไอ Gaming นะฮะ เอ่อสล็อตสล็อตสล็อตเอ่อโอดินโอดินอ่ะน่าจะเป็นโอดินแหละผมจำชื่อ น่าจะถูกแล้วสล็อตตัวนี้ผมแนะนำเพื่อนๆเลยเนาะเพราะว่าเป็นสล็อตที่แบบค่อนข้างแตกง่ายง่ายมากๆเลยครับผมเท่าที่ผมปั่นมาของค่ายนี้นะก็จะมีโอดินนะครับผมที่แตกง่ายแล้วก็จะมีซูด นะครับผมที่ผมลองเล่นอยู่ตอนนี้นะแต่วันนี้ผมจะมารีวิวไอ้ตัวของตัวนี้โอดินนะครับผม มาดูกันไปพร้อมๆกันนะครับว่าสล็อตของค่าย จี ที ไอ Gaming ครับผมโอดินนะฮะจะแตกง่ายประมาณไหนนะครับผม เน็ตค่อนข้างช้านิดนึงนะครับผม มาแล้วมาแล้ว ก็ refresh ใหม่ <coughs> อ่ะให้เราคลิกเข้าไปเลยครับผมคลิกเข้าไปปุ๊บมันก็จะขึ้นเป็นหน้าเกมประมาณนี้ให้เราเลือกดูรายละเอียดเกมก่อนก็ได้นะครับผมว่าเกมมันจ่ายยังไงเป็นแบบไหนนะครับผมซึ่งมันจะมี Pay Table บอกเราอยู่ประมาณนี้โอดินก็จะได้เยอะสุดแล้วก็ลงมาผมก็ไม่แน่ใจว่าตัวอะไร ลองลงมาเรื่อยๆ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 ลงมาประมาณนั้นนะครับผมแล้วแต่เราจะเข้านะครับว่าเราจะเข้าตัวไหนส่วนอันนี้จะเป็นลายมันนะครับลายที่เราจะเข้าส่วนนี้จะเป็นโบ อันนี้โบนัสเกม นะฮะ ประมาณนี้ โอเคครับวันนี้ผมปรับ bet อ่ะยี่สิบห้าบาทแล้วกันปั่นครั้งละยี่สิบห้าบาทนะครับผมปั่นยี่สิบห้านะมาดูกันว่าปั่นยี่สิบห้าจะได้เท่าไหร่นะครับแต่เพื่อนๆสามารถปรับ bet ต่ำกว่านั้นก็ได้นะครับผม เอ่อผมขอเล่น auto ห้าสิบครั้งแล้วกัน ก็เอ้ยเอ้ยแบบนี้แบบนี้ถ้าถ้าได้ตัวนี้มันจะเป็นตัวโอ้ยไม่เข้าถ้าเมื่อกี้แบบแถวต่อกันนี่เข้าสวยงามเลยนะ แต่เมื่อกี้แถวไม่ได้ต่อกัน อันนี้ก็ไม่ได้ต่อครับผม ไม่เป็นไรฮะ คือแนะนำการเล่นสล็อตนะครับผมถ้าได้แล้วหยุดนะฮะไม่ต้องเล่นต่อดีกว่าเราแบบว่าเล่นวันนี้เข้าแล้วฮะมาแล้ว ห้าสิบก็คือหมายถึงว่าถ้าเล่นแบบวันนี้ได้ได้มาแล้วนิดนึงสองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยหรือหลักพันก็แล้วแต่ ผมว่าแนะนำให้หยุดวันพรุ่งนี้ค่อยมาเล่นใหม่ไม่ต้องเล่นเยอะเล่นมาละนิดมาละหน่อยก็พอเล่นพอให้ได้ได้นะครับผม อันนี้จะเป็นโบนัสนะครับอย่างที่เราดูเมื่อกี้เลยถ้าเข้าครบสามอันนะครับถึงจะได้โบนัสนะ มาซีเอ้ยอันนี้มา นี่มันจะเป็นตัวแทน แต่ว่าตัวนี้ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ครับได้มาหกสิบก็เราปั่นครั้งละยี่สิบห้าก็มันคูณไปเท่าไหร่ผมก็ไม่แน่ใจเนาะ แต่ถ้าเข้าโอดินนี่แบบ ถ้าเข้าโอดินเป็นแถวยาวๆนี่ผมคิดว่าน่าจะแตกเยอะมากเลยนะ แต่เปอร์เซ็นต์การเข้าน่าจะ โอดินน่าจะแบบเปอร์เซ็นต์น้อยกว่าการเข้าพวกตัวนี้นะ แต่ถ้า แต่ถ้าเข้าโบนัสโบนัสตอนไหนครับเพื่อนมีสิทธิ์ลุ้นเสี่ยงโชคแบบโบนัสใหญ่ๆเลยนะครับผม ถ้าให้ผมเลือกโบนัสกับเล่นเกมฟรีนะ ผมยอมเลือกเล่นเกมฟรีดีกว่าเนาะเพราะว่าถ้าเล่นเกมฟรี ผมว่าเอ้ยเอ้ย บึกเข้าแล้วครับโบนัสโบนัสเกม มาลุ้นกันนะครับว่าโบนัสเกมผมจะเสี่ยงรู้ว่าจะได้เท่าไหร่มันเหมือนจะเป็นเน็กเน็กเน็กไปเลยแค่เราเลือกให้โดนแค่นั้น เอ้ยไปแล้ว มันจะมันจะเพิ่มไปเรื่อยนะเพื่อนๆมาสิ มา อันนี้คือเน็กไปสุดแล้วนะครับผม ที่เศร้าสูงสุดน่าจะประมาณร้อยคูณร้อยห้าสิบนะผมไม่แน่ใจนะคูณร้อยห้าสิบนี่แหละเฮ้ยคูณร้อยห้าสิบ คูณร้อยห้าสิบ ยี่สิบห้าคูณร้อยห้าสิบได้เท่าไหร่วะ mega mega win แล้วครับผม โอ้โห อันนี้คือว่าคุ้มสุดคุ้มเลยนะแบบโห super mega win โอ้ เรื่อยๆครับ ทุนผม สองพัน นะผมเข้ามา สองพัน เองนะเมื่อกี้แล้วผมปั่นมา ยี่สิบห้า ครั้งอ่ะ ถ้าโบนัสมันก็มีสิทธิ์ลุ้นประมาณนี้ครับเพื่อนๆแต่ว่าเราจะโดนแบบถัดไปถัดไปเท่านั้นหรือเปล่าแค่นั้นแหละโอเค super mega win ได้มา สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะเพื่อนๆผมหยุดเกมเลยผมบอกไว้แล้วถ้าเราได้ ได้แล้วอ่ะก็คือควรหยุดเนาะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากเข้ามาเล่นเกมบนเว็บนี้นะครับเล่นเกมตัวนี้ของค่าย จี ที ไอ Gaming นะครับก็เดี๋ยวยังไงผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับเพื่อนๆโอเคส่วนวันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ